โย่เดวัสซ่าสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทย ที่ชอบเล่น Roblox ทุกคนกันด้วยครับ วันนี้อยู่กับผมอีกครั้งในรายการ BIGCOKE NO.1 กันอีกเช่นเคยนะฮะสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการสมัคร ไอ ดี Roblox กันนะท่านผู้ชมนะประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับท่านผู้ชมนะ วิธีการเป็นไงไปรับชมกันเลยครับขั้นแรกนะครับให้เข้าลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปมาเลยนะครับหรือว่าเข้า ดับเบิลยู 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 ดอท roblox ดอท คอม นะท่านผู้ชมนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอกับหน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็นการแบบว่าล็อกอินเข้ามาเลยนะท่านผู้ชมนะ ให้เราทำการนะครับ ไปนะครับเลือกตรงคำว่าสมัครบัญชีผู้ใช้นะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนี่เห็นไหม ตรงนี้นะครับ กดติ๊กเข้ามาได้เลยนะท่านผู้ชมนะ เข้าไป จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมานะครับเป็นสมัครบัญชีผู้ใช้นะครับ มันจะมีวันเกิดนะครับ แล้วก็ชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะฮะแล้วก็เพศนะครับท่านผู้ชมนะ อย่างแรกนะครับเราต้องใส่วันเกิดของเราลงไปก่อนนะท่านผู้ชมนะแนะนำให้ใส่วันเกิดตามจริงนะครับท่านผู้ชม ก็พี่จะใส่วันเกิดของพี่ลงไปเนาะจากนั้นก็ใส่ปีของเราลงไปนะฮะท่านผู้ชม ปีมันจะเป็นปีคริสตศักราชนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะฮะจากนั้นกดคำว่ายืนยันวันเกิดนะครับ ตรงนี้นะครับยืนยันวันเกิดนะ กดตรงนี้เลยนะฮะ จึ๊กนะครับ จากนั้นนะครับจะเจอกับคำว่าชื่อผู้ใช้นะฮะน้องๆนะชื่อผู้ใช้จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะฮะนี่นะฮะให้เราทำการใส่ลงไปนะครับท่านผู้ชมนะตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับอย่าใช้ชื่อจริงนะฮะพยายามอย่าใช้ชื่อจริงเนี่ยพี่จะไกด์ให้ดูนะครับสมมติว่าพี่เนี่ยชื่อเอ่อชื่อโค้กนะแต่พี่จะไม่ตั้งคำว่าโค้กนะครับเพราะว่ามันจะเป็นชื่อที่เป็นสรรพนามนะท่านผู้ชมนะเราจะไม่ใช้ชื่อจริง ไม่ใช้ชื่อสิ่งเรียกอะไรเลยนะท่านผู้ชม อย่างเช่นเนี่ยพี่มีคำว่าชื่อโค้กนะครับพี่ก็จะตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะ C O K E อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วพี่ก็จะตามด้วยตัวเลขนะท่านผู้ชมนะ มันก็จะถูกติ๊กถูกเป็นสีเทาแบบนี้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะแบบนี้แสดงว่าใช้ได้นะครับนี่สีเทาแบบนี้นะครับนี่อย่างนี้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่อย่างนี้เลยนะครับถ้าเป็นสีเทาแบบนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะน้องๆนะก็ส่วนต่อมาก็เราจะเลื่อนลงมานะครับก็ตามที่แนะนำนะครับท่านผู้ชมนะตั้งชื่อเรานิดนึงนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวเลขสักหน่อยนะท่านผู้ชมนะพยายามลองไปเรื่อยๆนะครับอาจจะลอง สามสี่ ครั้งนะท่านผู้ชมนะอย่าตั้งชื่อจริงนะครับหรือว่าตั้งชื่อที่เป็นสรรพนามหรือชื่อเรียกสิ่งของอะไรต่างอย่าไปตั้งงั้นนะครับพยายามตั้งชื่อมั่วๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ตามด้วยตัวเลขอีกสักประมาณ สี่ห้า ตัวอย่างนี้ก็จะใช้ได้แล้วนะครับส่วนต่อมานะครับเราจะมาส่วนของอ่ารหัสผ่านนะตรงนี้นะอยู่รหัสผ่านนะครับ นี่เราจะมาใส่รหัสผ่านกันเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับอย่างน้อยนะครับแปดตัวอักษรนะท่านผู้ชม ก็ใส่ลงไปเลยนะครับเป็นเป็นเบอร์หรือเลขอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมนะแต่ต้องจำได้ด้วยนะ นี่นะครับ จากนั้นนะเลือกเพศนะครับ อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้พี่จะเลือกเพศไปเป็นเพศชายนะ แล้วกดสมัครบัญชีผู้ใช้นะครับ ตรงนี้ แล้วรอมันสักครู่หนึ่งนะครับ นี่มันจะขึ้นมาเป็นอ่าการพิสูจน์ยืนยันนะฮะน้องๆนะ ก็กดพิสูจน์ยืนยันนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าให้เลือกสิงโตนะฮะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะ เลือกสิงโตเราต้องอ่านให้ออกนะครับ อันนี้เป็นเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะ เราต้องอ่านให้ออกนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะอ่าเราต้องก๊อปเจ้าตัวด้านบนเนี่ยไปเนี่ยตรงนี้นะครับจะก๊อปเจ้าตัวตรงเนี้ยถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะก๊อปตรงเนี้ยไปแปลเอานะครับในอ่า Google แปลภาษานะฮะน้องๆนะ มาเลือกสิงโตนะครับ สิงโตอยู่ตรงไหนบ้างก็เลือกไปนะครับนี่เสร็จแล้วอันนึงอันที่สองนะครับนี่เรียบร้อยนะแล้วก็รอมานี่เราก็จะได้รหัส Roblox มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆนะนี่เห็นไหมรหัส Roblox มาเลยเป็นไงเจ๋งไหมเราสามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นสักหนึ่ง map ดูนะครับ เป็น map อ่า Blox Fruits ละกันเนาะเอา Blox Fruits หนึ่งอันนี่เข้ามาได้เลยนะฮะกดเข้ามาเลย ว้าย very nice bro เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับน้องๆนะ นี่ก็เลือกนะครับ จะเป็นฝ่ายไหนนะครับ เป็นโจรสลัดหรือทหารเรือนะครับ เลือกลงไปนะครับนี่ เป็นไง มาแล้วเรียบร้อยนะฮะเจ๋งไหมคนดูประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการสมัครรหัส Roblox นะท่านผู้ชมนะใครที่กำลังหาวิธีการสมัคร Roblox ไอ ดี Roblox อยู่นะครับ ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับทำได้แน่นอนนะฮะน้องๆนะส่วนใครเนี่ยต้องการปรึกษาอะไรนะครับท่านผู้ชมนะพิมพ์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปมาได้เลยนะฮะก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับวันนี้แจ็คเดนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะฮะในรอบหน้าเราจะมารีวิว map อะไรนะฮะท่านผู้ชมนะอย่าลืมไปรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว